อิ่มเลย
Thank you to everybody who joined this day with us. <laughs> And now the flower comes. <laughs>
ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มางานวันนี้ของมิเชลแล้วก็ของโบนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวใครอยากได้ดอกไม้ก็มายืนตรงหน้าเวทีนะคะ เดี๋ยวจะโยนให้
เอาละครับผู้มีเกียรติครับเตรียมตัวนะครับ เจ้าสาวจะยืนหันหลังให้ฮะใครที่โชคดีก็รับได้นะครับ one two three โยนเลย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  ไปแล้ว อ้าว คนที่ได้เป็นเสื้อเขียวใช่ไหมครับเนี่ย เมื่อตาต่อตามาประสาน โยนอะไรเราไปอยู่ในมือเขาแล้วโยนอะไรอีกอะ
มันตกก่อนนะ
อ๋ออ่ะขอให้เที่ยวครับเพราะว่าเมื่อกี้นี้ไม่มีความเป็นธรรมนะติดลูกโป่งติดลูกโป่ง
ไปไหม
เอางี้ให้เจ้าสาวอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวนับ1 ถึง 3แล้วก็โยนนะฮะเตรียมตัวนะครับเตรียมตัว นับ1นับ2นับ3โยนเลยครับ ตาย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 ผลปรากฏว่าไปได้ของหลานสาวของเจ้าสาว เดี๋ยว ทางแม่ของเจ้าสาวจะขอกล่าวขอบพระคุณอะไรบรรดาแขกผู้มีเกียรตินะครับเสร็จแล้วก็จะให้ดนตรีเล่นยาวจนกระทั่งว่าจบเลยนะครับ
ขอถ่ายดอกไม้พี่เขาหน่อยสิ